เยอะบ่เยอะเนาะ
มานอกมา
นี่เด้ มามากินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าวกินไป
สวัสดีทุกคนนะครับกิน
ครับผม
เรื่อยๆ
ข้าวกัน
มามากินข้าวกัน
มามามา
วันนี้เรามี
มีต้ม
ต้ม
ต้ม
ลาบ
ลาบ
แล้วก็เกาเหลา
เกาเหลา
อืม
เวืองไม่กินข้าวได้เวือง
เกาเหลาก็กำลังมา
อืม
เกาเหลากำลังมา
เวืองได้เวืองมาเด้อ
มามาดีเดกินข้าว
นกใครกินไหมนก
กินข้าวกินข้าว
ตั้งกล้องนกตั้งกล้อง
กินข้าวกินข้าวพี่นกมาด้วยนะดีเดแต่พี่นกไม่ให้ค่อยขับรถ
ให้ไม่นัดกลับ
ยาน <laughs>
เก็บรถเก็บรถ ไม่ต้องมาเปิดกลางนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณดอย
เฮ้ย หอน
พี่นกทำคลิปทำคลิปตั้งคลิป
บ่ได้ กิน
อืม
โดนแล้วเนี่ย
อืม ซื้อมาฝากเลยดีเดย์บอกเป็นจะแซ่บ
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวซื้อไปฝาก
กินได้ลาบเนื้อบ่
อืม ได้เป็นไรอยากกินย่างมาขึ้นนะ
อืม
มันเหนียวไอ้เนาะ
มือนั่งมือนั่ง
เนื้อย่างเนื้อกิน เดี๋ยวคืนนี้มาย่างเนื้อกินเด
อืมข้าวเหนียวพี่เบล
อืม
พี่นายเลิกกินบะเบิร์ดหรอก
โอเคเดี๋ยวหมดกับข้าวเหนียว
แต่มาแล้วถุง
อืม
ใช่พี่นกยังกลัวเนาะให้แกชินก่อนเนาะ
อืม
อืม
อืมแซ่บ
ย่าน
จำนับอืม
ครับผม
เอาพี่นกมา
เดี๋ยวคืนนี้มากินย่างเนื้อกันเข้าป่า อืม เด้ จัดป่าให้มันสวยเนี่ยอืมว่างอ่ะ
ตรงในป่า
อืม
หญ้าเตรียมปู
อ๋อซื้อกระบะได้เงินเยอะบอ พี่นัทขับรถเป็นก็เบียร์อีกจะกลัวอะไรพี่นกนะ เออนะ พี่นัทอะขับรถเป็นก่อนเบียร์อีกจะกลัวอะไรพี่นก
อืม อืม
เอฟ ซี ก็ถามเนี่ยเจ้าเนี่ย คอยคิดดิ
แล้วครับครับแล้วครับ
อืม
ขากลับให้หนูขับโอเคไหม
มาแล้วมาแล้วมา
มานั่งรุ่นน้ำกันนะ
พี่เบียร์แล้ว
นะครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว
ครับผม อืมแบตจะหมด
เนี่ยทำอะไรเนี่ย
อืมทำไงล่ะเนี่ย
ครับครับ
ที่ชาร์จอยู่ในรถ
อืมแล้วค่อยคนไป
จัดตามใจผมแม่นบอแม่นจัดตามใจเจ้าเลยตรงป่าไหนเอาให้สวยเลย
อืม แมนเอา เอาหญ้าเตรียมไปปูเด้อ
เอาหญ้าเทียมไปปู
ยกเต็นท์ออกแล้วหญ้าเตรียมปูใต้เต็นท์
อืม แล้วแต่จินตนาการเจ้าเลย
อืม
หนูนาเจอความลับเรื่องป่าบ้านนะตี <laughs> นั่นแหละ ไม่น่าขายความลับกันเลยนานเนี่ยเนาะ โอเค
อ่า
เดี๋ยวซื้ออะไรไปย่างกินกันเย็นเนี้ยฉลองรถใหม่ เมื่อวานมันยังไม่ได้เป็นของเราสมบูรณ์เพราะเรายังไม่ได้โอน
อืม วันศุกร์ไป อันนั้นเนาะเนี่ย
อืม
ไปวัด
อืม
พรุ่งนี้ไปวัด
พรุ่งนี้ไปวัด
ไปอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อดอกไม้ซื้ออะไรด้วยไปวัด ไปเจิมรถ
ไปเจอมาแม่บอกที่แรกจะไปวันนี้แม่บอกไปพรุ่งนี้
แม่บอกวันศุกร์ดี
อืม
มึงนึกว่า
เมื่อบ่าวนกกลัวทำไมเมื่อวานช่างดำหลับตลอดทางเลยนก
อืม
เมื่อวานพี่ดำหลับตลอดทางเลย
แล้ว
เมื่อข้าวความ
มาม่าสองก้อนนะ พี่เกียรติมาม่าอืดบาดเนี่ย
เออ
หงายท้องเลย
อือหือ โอ้เผ็ดอ่ะพี่อ่ะ
อืม
เพชร
เผ็ด
บอกพี่ดำไม่ได้เมารถพี่ดำกินไอ้นั่นค่ะมาม่าไป
มาม่า ต้นอิ่มมาม่ามันอืด
กินพี่นกกิน ข้าว
มาเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
มื้อนี้กินลาบเอา
อืม
ไม่กินลาบ
ได้ลาบ
อืม
จะได้ไม่ลาบมีโชคไม่ลาบ
อืม เมื่อวานเนี่ยไม่ชอบไม่ลาบเลยพี่นกโอ้โหเครียด
อืม
ลุ้น เอฟ ซี เมื่อวานลุ้นเงินไม่กลัวไม่พอที่จะได้คันเนี้ย ถ้าเขาไม่ลดให้นะเบียร์ รถคันนี้ไม่ได้หรอกเมื่อวาน
อืม
ใช่รถคันเก่าเป็นวัยรุ่น